สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม ก็คลิปนี้มีสินค้าเข้ามาให้พี่น้องได้ชมเล็กๆ น้อยๆ ครับผม ก่อนที่จะไปถ่ายคลิป โอ้ ทางอันเก่าอันใหม่เด้อ เอานี่ ใครหาครอสดิจิตอลอยู่นะครับ ตัวนี้ได้เจ้า DBX Diverex 260 นะครับ สภาพก็สวยนะ นี่ ใช้งานได้ปกติครับ จอยังมีพลาสติกอยู่เลยนะครับ ฝาก็มีสนิมนิดเดียวนะครับ สองทางได้ สามทางได้นะครับ ตัวนี้คุ้มมากสำหรับพี่น้องท่านใดที่ <coughs> โอ้ ยังไม่ได้อาบน้ำพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> ถ่ายคลิปเสร็จก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำ ตัวนี้นะครับก็คือถ้าใครเอานะครับ เหมาะมากสำหรับใครที่ชอบสายดิจิตอลนะครับ เบื่ออนาล็อกแล้วนะครับ EQ Cross Com Gate Auto Feedback Auto Feedback นี่คือทำไมค์หอนได้นะครับ แล้วก็ทำพวกดีลงดีเลย์นี่นะครับผม โอ้ เยอะแยะมากมาย ตัวเดียวจบเสียงดีแน่นอนนะครับ ราคา 4,300 บาทครับผม สภาพนี้เลยเด้อ ใช้งานได้ปกตินะครับ เช็คแล้ว 2 ทาง 3 ทาง บอกด้วยจะเล่น 2 ทางหรือ 3 ทางนะครับ เดี๋ยวตั้งไปให้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับผมนะฮะ ดูจาก YouTube ใช้งานได้เลย ไม่ต้องผ่านคอม กดตรงนี้เอาเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยม 4,300 บาท DBX ใครหาอยู่รีบจวดนะ ตัวนี้นะครับ ปรีแยกซับมาแล้ว MBA ปรีแยกซับ MBA นี่นะครับ ใครสายปรีมาแล้วสภาพสวยมี USB นะครับผม นี่บลูทูธก็มีแต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ไปเช็คเอาเองนะ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังมีซับให้ด้วย นี่มีซับแยกให้ด้วยนะครับ 900 บาท 900 บาทครับผม ตัวนี้ให้ 900 บาทเลยนะ เอานี่ HP ปลั๊กไฟ 3 เฟส มีดีเลย์ทุกตัว ปลั๊กไฟ 3 เฟส มีดีเลย์ทุกตัวของ HP มือหนึ่งเกือบ 6,000 นะ อันนี้เอาไป 1,100 พอ 1,100 บาท ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็มีหัวปลั๊ก 3 เฟสให้นี่ใหญ่ๆ เลยนะ นี่ครับผม 1,100 พี่น้อง เอาไปเลย 1,100 นะครับ ตัวไหนอีกนี่ เอา Cross กับ EQ Cross กับ EQ นี่ ตัวนี้ MBA 3 ทาง 2 ทาง แล้วก็ EQ จะเป็น YCH นะครับ อันนี้เอาไปเป็นคู่เลยดีกว่านะครับ Cross คอกแคกบ้างนะครับ มีคอกแคกนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้งานนานนะครับ จอดน่าจะฝุ่นจับ ผมแนะนำให้ไปเปิดฝาออกแล้วก็ทำความสะอาดนะ ถ้ามีสเปรย์ฉีดละลายสนิมอ่ะ ฉีดพวก volume ฉีดพวกสวิตช์ด้านหลัง ใช้งานได้ปกติเลย ออกทุกช่องนะครับ ตัวนี้เก่าเก็บนะครับ อาจจะมีคอกแคกฝุ่นเกาะเนาะ เทสแล้วนะครับ ก็เอาเท่าไหร่ดี คู่นี้ คู่นี้ คู่นี้เอา 1,400 บาทแล้วกัน เนี่ยคู่นี้เอาไปเลย 1,400 บาทนะครับ ใครที่จะเอานะ นี่ เอาไปเลย 1,400 บาท ตกตัวละ 700 บาท 1,400 บาท แพงไปไหม แพงอ่ะ เอาไป 1,300 พอ เอา 1,300 พอ เอาไป 1,300 พอ คู่นี้เลยนะ 1,400 ไม่เอาหรอก นะเอาไป 1,300 พอ เอาให้พี่น้องเอาไปใช้งานกัน คนที่งบน้อยอยากมีเครื่องเสียงฟัง EQ ใช้งานได้ปกติ cross จะมีบางปุ่มที่ฝุ่นจับคอกแคกบ้าง เอาไปทำความสะอาดล้างเอานะครับ สเปรย์ฉีดเอาเด้อ หายเลยนะครับ test แล้วออกทุกช่องให้อยู่ แต่อาจจะเบาบ้าง ค่อยบ้าง 1,300 1,300 อ่ะ โปรยูโรเทคครับผม โปรรุ่นโปร 2005 รุ่นเขานะ ตัวนี้ขับ 15 ข้างละ 2 ได้เลยนะ 18 ดอก 1 ไหวอยู่ เอาไป 3,000 ถ้วน 3,000 ถ้วน โปรนะครับนี่ โปรสวยๆเลยนะ ตัวนี้อ่ะเจ้าของเอามาขายบอกว่าขับ 18 นิ้ว ข้างละ 3 ยื้อจริงบอกข้างละ 3 ข้างละ 2 ขับได้ขนาดนั้นบอก เอาอะไรมาขับได้พี่น้องช่วยดูผมหน่อย โบสถ์เขาจะเป็น NPS 1500 2F เขาบอกว่าขับ 18 นิ้วข้างละ 2 เลยนะครับ มันจริงบอกพี่น้อง <laughs> ฮะนะ เอานี่ช่วยดูหน่อย ถามผู้รู้หน่อย แต่เราก็ไม่มั่นใจหรอกนะครับ ตัวนี้ถามว่ามีตำหนิไหมอ่ะเปิดสวิตช์ขึ้นมา เงียบนะครับ นี่เงียบนะ จากลำโพง แต่พอผมขยับ volume นะ เนี่ย พอขยับ volume จะมีเสียงซ่าออกมานิดนึง เนี่ย เสียงซ่าออกมา เนี่ยครับ จะซ่าออกมาออกลำโพงเลยนะ แต่ก็ปกติไหม มีซ่าออกมานิดหน่อยนะครับ แต่ใช้งานได้ปกติ เสียงออกปกติไม่จีไม่ฮัมแบบจูดนะ เนี่ยมีซ่าแบบเนี้ย เนี่ยซ่าซ่านะซ่าออกลำโพงหน่อยๆอ่ะนะครับ เจ้าของเดิมบอกว่าขับ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ผมนี่เสียวเลยนะ กล้าขับไหมพี่น้อง <laughs> เอาสภาพนี้แหละ อาการก็บอกแล้ว ใช้งานได้ปกติแล้วกัน เอาไปสายบิ้วแล้วกันนะ เอาไป 2,700 แล้วกัน 2,700 บาท นี่เอา 18 ข้างละ 2 เจ้าของเขาว่านะ <laughs> เอาอะไรมาขับเนาะบัดนี้ ตามนี้เลยนะ นี่สวิตช์ก็เอียงๆนิดนึง เอา 2,700 มีเสียงซ่าออกลำโพงนิดหน่อยนะจ๊ะ ใครเอาก็โทรมา เอามิกเซอร์นี่ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับ มิกตัวนี้เอฟเฟกต์หวานนะครับ มี EQ ให้ มีบลูทูธด้วย มี USB ด้วย แต่ไม่รู้บลูทูธใช้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ลองนะครับ ใช้งานได้ปกติครบเลย พาราติ High Mid Low อันนี้ aux อันนี้เอฟเฟกต์ อันนี้ pan ซ้ายขวา อันนี้ gain มีช่องเสียบ นี่แบบนี้เลยนะ เนี่ยมีช่องแบบนี้เลยนะ อันนี้เอาไป 900 บาท 900 บาทใช้งานได้ปกตินะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะนี่ อย่าว่านะ เอฟเฟกต์หวานเลยนะ นี่ เอฟเฟกต์นะ ไม่ใช่เอ็กโคนะ 16 โปรแกรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เอาไป 900 บาทนะครับ เอานี่ หม้อดึงไฟ step down 30 แอมป์ สยามนีออนของดีเด้อพี่น้อง สยามนีออนนี่เป็นทองแดงแท้นะ เข็มมีให้ สภาพก็สวยนะ นี่นะครับ นี่ด้านหลัง ครบจบเลยนะฮะ สวยด้วย นี่ เอาดูเอา สภาพสวย ใครที่ยังไม่มี step down เอาไปเล่น4คูณ4 6คูณ6 8คูณ8ไม่มีไปเล่นอันตรายมากนะครับ กลัวที่จะไฟตกอะไรนี่เล่นเปิดไม่ได้ แต่ถ้า 30 อย่างน้อยก็ยังดึงได้ เออ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มี step down เลย และไม่อยากลงทุน step down เอาตัวนี้ไปดีกว่า ทองแดงแท้ ยี่ห้อดี ยอดนิยม สยามนีออน นี่แก๊กๆๆเลย 2,900 30 แอมป์ 2,900 บาท น่าจัดไหม ราคานี้ แบ่งปันกันใช้เลย นี่สภาพหูสวยๆเลย ไม่ได้ปูดปัดฝุ่นหรอกนะครับ เอานี่ P Audio BM 450 2016 ปากเป็น RCF สวยๆเลย นี่ ปาก RCF นะครับ 450 2016 คลิปนี้เอาไปตัวละ 950 บาทพอ พร้อมปากนะ มือหนึ่งเกินแน่นอน แพงเยอะเลยแหละ อ่ะ 950 มีอยู่สองปาก มาเอาเลยนะครับ นี่เอาตัวที่เหลือนะ ตัวนี้เหลือนะ เหล็กเนี่ยเอา เหล็ก 2U ลึก 11 2U ลึก 11 คอมแพคนะครับ นี่ 2U ลึก 11 คอมแพค สภาพแจ่มๆ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ไร้ตำหนิเลยนะนี่ เออ เอาตัวนี้ เอาไปเลย ในราคา 1,650 บาท 1,650 ใครเอารีบโทรมานะ มีอยู่ตัวเดียวนะ สวยเลยนะนี่ นี่ดูอะ คอมแพคแจ่มๆเลย 1,650 รีบจัด สายไฟ เฮ้ย สายลำโพง ไม่ใช่สายไฟสิ เออ นะฮะ สายลำโพงตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะ นี่นะครับ เป็น VC อ้าว อันนี้เป็น VCT นี่หว่า <laughs> นะฮะ อุตส่าห์จะขี้โม้สักหน่อย นี่ อันนี้แท้อยู่นี่ เอา นี่ อันนี้สายแท้ อันนี้จะเป็น PA speaker cable นี่นะครับ นี่ speaker cable เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น VCT PVC ไม่ใช่ VCT สิ นะครับ มันก็เป็นสายลำโพงนี่แหละ นี่ เอา นี่ โอ้ ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็น VCT นะครับ PVC นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปทำสายลำโพงได้เลยนะ ส่วนตัวนี้ก็ 2.5 นะครับ 2.5 ยาวประมาณ 14.8 ไม่ถึง 15 เมตร มีอยู่ 2 ม้วน เอาไปม้วนละ 300 ไปนะครับ หัวลีดนะนี่ แต่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมเอาทาดาใส่ให้ข้างหนึ่งนะ นี่ คู่นี้ 600 บาท แยกก็ม้วนละ 300 เอาสายวันนั้นไม่รู้หลงด้วยอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นสาย VL สาย VL ก็ใช่แหละเนาะ V line เนาะ น่าจะเป็น VL แหละ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ สาย V line M26 ตัวนี้ยาว 5 เมตร หัว Speakon ลีดอย่างดี แล้วก็ตัวนี้สายไมโครโฟนยาวอยู่นะ ประมาณ 5 เมตรมั้งนี่ แล้วก็ตัวนี้สายโทรศัพท์ CM นี่ อันนี้เหมามาได้มาแบบนี้แหละ อันนี้เป็นของ CM นะ นี่เป็นของ CM นะครับ สายเปิดโทรศัพท์ 350 กองนี้ 350 บาทกองนี้นะครับ เหลือแค่นี้แหละ เอากีตาร์ครับพี่น้องจนลืมเลยได้นี่ นะครับ เอาไปเก็บไว้จนลืมนะครับ กีตาร์ไฟ สวยเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าสวยเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยตัวนี้ นี่นะครับ เจมๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้เอาไป 1,700 พอ 1,700 นี่เอา ลืมเลยนะนี่ เอาไปเก็บไว้ไม่ได้ใช้ด้วยนะนี่ นะครับ เลิกเล่นแล้วกีตาร์นะครับ ไอ้หนุ่มนักดนตรีนี่สวยมากพี่น้อง ยังแจ่มอยู่เลย 1,700 1,700 เอาคอนักดนตรีนะครับ นี่น้ำจิ้มรสเด็ดไพลินเกี่ยวไหมนี่ ยี่ห้ออะไรนี่ ยี่ห้อนี้นะ เอาสายครบเลยเล่นได้เลย มีกระเป๋าให้ด้วย 1,700 บาท เอาหมดแล้ว แค่นี้แหละนะครับ ปลอมปลมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้อะไรก็โทรมาแล้วกันครับผม